ไลน์อัพศึกแดงเดือดชุด 7-0 EP 2 ออกมาแล้ว ผู้รักษาประตูเซนเนอร์ลัมเมนส์ออกสตาร์ตตัวจริงตามนัดแต่กองหน้า มัทธิวส์คุนย่าเธอโผล่มาจากไหน กองหน้าอย่างเชตโก้อดีต 007 นั่งสำรองคู่กันกับฟอร์เรียนเวียส 007 ปัจจุบันของลิเวอร์พูลคิดว่าไลน์อัพแบบนี้ถูกใจหรือเปล่า ใครจะยิงประตูบ้างลองคอมเมนต์มาทายกันดู ผู้รักษาประตูเซนเนอร์ลัมเมนส์ต่อเนื่องจากเกมที่แล้วไปดูดพลังของทิโบกุตัวมา กับสถิติในพรีเมียร์ลีกไม่เคยเสียประตูสักลูกเก็บคลีนชีททุกนัดเพราะลงเล่นไปเกมเดียว ซึ่งอยากให้แฟนผีทุกคนทำใจไว้นะ ถ้าเซนเนอร์ลัมเมนเกมนี้เสียประตูหรือว่าเสียเยอะหรือมีข้อผิดพลาดเนี่ยอย่าเพิ่งด่าน้องนะ น้องเพิ่งปรับตัวเกมนี้คือเกมที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของน้องเขาแล้ว โดยผู้รักษาประตูจนผู้เล่นเกมรุกเนี่ยเหมือนเดิม 10 คนนะยกเว้นกองหน้าคนเดียวครับ กองหลังมีลุคชอแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็มาไทสลิก ทางซ้ายนี่ใช้ดิโอโก้ดาโลนะครับมือช่างมาเท้าช่างแม่งนะครับทุ่มไกลอย่างเดียว ขวาใช้อามัดคู่ตัวกลางเนี่ยเป็นบรูโน่เฟอร์นันด์กับคาเซมิโร่คู่พี่ใหญ่ครับตัวรุกเป็นเมสันเมาส์นะฟอร์มดีจากเกมที่แล้วแล้วก็ไบรอันเอมบูโมส่วนกองหน้าก็ปรับเปลี่ยนตามที่บอกครับไมทูสคุนย่ายืนเป็นกองหน้าตัวเป้าคอยเชื่อมเกมไว้ก่อนแล้วก็เชสโก้เป็นตัวสำรองไป เอาตรงๆนะผมชอบไลน์อัพนี้ที่สุดแล้วเพราะว่าคุนย่าเนี่ยเล่นในเกมใหญ่ได้ดีนะถ้าเอากองหน้าเป็นเชสโก้อ่ะเดี๋ยวเล่นเกมใหญ่แล้วมันจะตื้อๆตันๆทำอะไรไม่ค่อยได้สำคัญคือ3ประสานเกมรุกชุดนี้เนี่ยคือชุดที่สู้กับอาร์เซนอลได้ดีเลยผมว่าชุดนี้แหละพอจะลุ้นได้นิดนึงฝั่งลิเวอร์พูลบ้างครับผู้รักษาประตูเนี่ยอลิซอนเจ็บใช้เป็นมามาดาชิวีครับเฝ้าเสาแล้วก็แบรดลีย์ทางขวาครับทางซ้ายเป็นเคอร์เคสคู่เซนเตอร์โคนาเต้ฟานไดสุดท้ายโคนาเต้ไม่เจ็บนะแล้วแผงกองกลางจนถึงเกมรุกเป็นชุดเดิมชุดแชมป์ครับไม่เจ็บนะกราเฟนแบกลงตัวจริงได้จับคู่กับแมคคาลิสเตอร์ตัวรุกเป็นโซโบสไลน์ทางขวาเป็นซาร่าทางซ้ายเป็นกักโปแล้วก็กองหน้าตัวเป้าคนใหม่เตรียมล่าประตูในพรีเมียร์ลีกครับอเล็กซานเดอร์อิซักโดยที่ 2 ผู้เล่นราคาแพงนั่งอยู่ที่ซุ้มมานั่งสำรองนะทั้งฟอร์เรนเวียสของลิเวอร์พูลแล้วก็เบนจามินเชสโก้ของแมนยูเอาไว้เท่าไหนเท่านั้นนะแมนยูแบ่งแต้มมาได้คือโคตรล้ำค่าเลยถ้าแพ้ก็อย่าแพ้เยอะแล้วกันว่ากันในไลฟ์ครับ